สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ออกหมายขุดอีกแล้วครับนี่ครับ 10 โมงเช้าแล้วครับ นี่ ขับรถยังไม่เจอหมายเลยครับ เจอแต่คลอง แห้งเลยนะ ลงมาจากเขานู่น เห็นไหมเขา นี่ครับ ลงมาจากบนยอดเขาแล้วครับ แล้วก็นี่ครับ ลงไปคลองนี้ ข้ามคลองนี้ไป ฝั่งนู้นรถจอดอยู่ล่าง แค่ตรงนี้ก็ชันแล้วครับ ขากลับไม่รู้จะขึ้นไหวเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวลุยกันต่อเลย เนี่ยอยากจะถามว่ายอดเขาเนี่ยมันมีที่ยิงปลาหรอครับ ชวนผมมายิงปลาหรือชวนผมมาเดินเก็บเห็ด โอ้ ตาย ยิงปลาบนยอดเขาเลยเนี่ย ดูดิ มันมีน้ำอะไรตรงไหนอะ โอ้โห ให้ตายครับโรบิน
นี่ก็มาถึงหมายแล้วเรียบร้อยครับ เจอปลาแล้วครับ อยู่ใต้ไอ้หญ้าไอ้ขี้สวะแดงๆเนี่ยครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรเหมือนกัน
มันมองไม่เห็นตัวไม่รู้ปลาอะไร น้ำดุ้มดุ้มดุ้ม
โดนครับ
ทีเดียวสองแต้มครับปลากระสูบ ติดไหมกล้อง ปลากระสูบ มองไม่เห็นว่ามันเป็นปลาอะไรน้ำไหวไหว น่ะยัง มุบมุบมุบอยู่เลย น่ะ เดี๋ยวขึ้นปืนใหม่ก่อน เพื่อจะมีชะโด นี่กระสูบสองแต้ม ทีเดียวสองแต้ม ไม่เห็นตัวด้วยเห็นมันวิ่งน้ำนูนนูน กระสูบ จัดทีเดียวสองแต้มครับ เจ้ามินิ นี่ครับเมื่อกี้ยิง เนี่ย ได้ปลากระสูบ2ตัวทีเดียว มันวิ่งใต้น้ำ วิ่งแบบกินลูกปลาวิ่งอะไรเงี้ยน้ำก็เพิ่มปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไอตัวที่มันเป็นแดงๆเนี่ยมันก็เพิ่มปุ๊บปุ๊บ มันก็เลยยิง ทีเดียวได้2แต้มเลย มันยังมีอีกแต่ยังเห็นยังไม่ มันยังไม่มาใกล้ลิง มันก็เพิ่มอยู่เห็นน้ำก็เพิ่มอยู่ นั่น เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะมี โอกาสได้ยิงหรือเปล่าทีแรกก็คิดว่าเป็นไม่ปลาช่อนก็ปลาชะโด ไม่คิดว่าเป็นปลากระสูบ โอเคครับ
โอเคครับ สรุปผลงานวันนี้ก็ได้แค่นี้ครับ ได้ยิงไป2ที ได้มา2แต้มครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เลยไม่ได้ถ่ายปิดคลิปเลย เหนื่อย เดินขึ้นเขาลงเขาเหนื่อยเลย ไม่มี กำลังก็เลย ถึงรถปุ๊บ เก็บของกลับบ้านเลย ขอบคุณครับ